สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของโปเกมอนนะครับในกิจกรรมที่มันแจกกันนะฮะก็อยากจะมาแนะนำในส่วนของโปเกมอนที่ อ่าควรเลือกกันแล้วกันนะ เขามีแจกหลายตัวมากๆนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนนะครับควรที่จะเลือกดีนะฮะตัวไหนที่ไม่ควรจะเลือกนะครับก็ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะสำหรับนะฮะกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับ อ่า ไอ ดี เก่านะครับที่จะต้อง สร้างรหัสคำเชิญขึ้นมานะฮะแล้วก็ทำการเลือกโปเกมอนขึ้นมานะครับสามตัวด้วยกันนะฮะ ซึ่งโปเกมอนสามตัวนี้นะฮะก็จะเป็นโปเกมอนที่นะครับเอาไปให้ผู้เล่นหน้าใหม่ใช้งานนั่นเองนะฮะผมพอเรากดเข้าไปเนี่ยอ่าล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างรหัสคำเชิญให้อ่าผู้เล่นใหม่เนี่ยผู้เล่นเก่าเองเนี่ยก็จะต้องนะครับเลือกโปเกมอนก่อนนะครับที่ตัวเกมให้มานะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันสำหรับไฟเยอร์เนี่ยไฟเยอร์เนี่ยไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีให้จับ ในเขตจับโปเกมอนระดับสูงนะ ตัวที่สองนะเพโอนี่ก็มีให้จับนะครับเมทากรอสนะครับ ก็มีให้จับนะครับมิวมีแจกนะครับกิจกรรมเจ็ดวันนะฮะมิวทูเนี่ยมีสุ่มกาชานะครับลูเกียนะครับก็มีให้จับในเขตจับระดับสูงนะคาบิกอนเนี่ย อ่าก็มีให้จับนะครับก็จับกอมเบมาแล้วก็มาพัฒนาการล่านะครับเอนเวอร์ทัลก็ มีให้จับนะครับในเขตระดับสูงนะไคโอก้านะครับมีเศษชิปแจกฟรีนะครับผมก็หลังจากที่เราลงโปเกมอนวุ่นวายนะก็สะสมให้ครบสองร้อยก็มาแลกนะครับส่วนเซคอมกับเลซิลัมเนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะครับ จะแลกก็ได้หรือไม่แลกก็ได้นะครับถ้าเกิดใครจะทำแบ็กไว้นะ ในส่วนของกิราติน่าเนี่ยมีแจกอยู่แล้วนะครับในด่านโครงกระดูกมังกรนะด่านสุดท้ายของ wave แรกนะครับดาร์กไลนะฮะดาร์กไลมีแจกเป็นชิปนะฮะถ้าเกิดว่าเราลงโปเกมอนวุ่นวายนะส่วนอาร์ซิอุสเนี่ยมีแจกอยู่แล้วถ้าเกิดเราลงต่อสู้ พี เค นะครับส่วนทันเดอร์เนี่ย มีแจกนะครับไม่ใช่มีแจกเลยทันเดอร์เนี่ยหาจับได้นะครับในเขตระดับปกติเลยนะครับ แล้วก็ฟรีเซอร์ก็มีให้จับนะครับ อ่าไคริวนะครับก็มีให้จับนะฮะ จับอ่ามินิริวมานะครับก็มาวิวัฒนาการเป็นไคริวนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของบันกิรัสเนี่ยก็จะต้องใช้อ่า สุ่มกาชานะครับถึงจะได้มานะตรงนี้นะ โอเคเราไปดูเว็บถัดไปกันบ้างนะครับก็จะมีอ่ามังกรข้างล่างด้วยนะ โอเคครับในส่วนของซาลาแมนเดอร์นะครับก็สามารถหาสุ่มกาชาได้นะครับผมแล้วก็มังกรตัวสีเขียวเนี่ยมีจับนะครับจับคิบะโกะมานะฮะส่วนเจ้าผีเนี่ย ก็มีให้จับในเขตระดับสูงนะกราดอนเนี่ยสุ่มกาชานะครับผมสุ่มกาชาได้มาไลโคเนี่ยอ่ามีให้แลกนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะเอาแต้ม แต้มกิจกรรม อะไรพันธมิตรอะไรสักอย่างนึงเอาไปแลกนะครับผมเอนเต้ก็มีให้จับนะครับในเขตจับนะฮะซุยคุนนะครับผมก็มีนะฮะเซเลบีเนี่ยสุ่มกาชานะครับดีออกซี่ก็สุ่มกาชานะฮะลาติออสลาติอาร์เนี่ยมีให้จับในเขตจับด้วยนะฮะแล้วก็เจ้ากวางเนี่ยก็สุ่มกาชาด้วยกันครับเดียก้าพาวเกียนะครับก็มีสุ่มกาชานะส่วนคิวเลมเนี่ย ก็หาจับในเขตจับได้นะครับ ซีการ์ดเนี่ยก็สุ่มกาชานะครับกาเบียสเนี่ยก็สุ่มกาชาดีออกซี่ก็สุ่มกาชานะครับผม แล้วก็เจ้ามังกรสามหัวเนี่ยมีจับนะครับในเขตจับแล้วก็นูเมกอนก็มีให้จับนะครับเลจิล็อกเลจิไอเลจิสติลมีให้จับหมดนะฮะ ส่วนจิราชี่เนี่ยก็จะต้องสุ่มกาชานะ แล้วก็พูด ยูซี่เมลิสเอฟเอฟเซลเนี่ยก็สามารถหา สุ่มกาชาตามกิจกรรมได้ฮีทรานเป็นกิจกรรมนะครับเลจิกัสเนี่ยสุ่มกาชานะครับคาเซเลียก็สุ่มกาชาได้นะครับแล้วก็แชมินเนี่ยแชมินหาจับได้นะครับ คาบาเลออนนะครับเทเลคอนเวอร์ซิออนเนี่ยก็สุ่มกาชานะครับ ส่วนยักษ์นะครับสามตัวก็สุ่มกาชานะครับผมแล้วก็วิทเทนี่นะครับก็สุ่มกาชาได้มานะฮะ แล้วก็เมโลเอตตาเนี่ยก็สุ่มกาชานะครับเจนาเซกก็สุ่มกาชาคาริโอกาชานะครับ โวเคเนียนกาชาโซกาเลโอลูนาล่ากาชาทาปุยเล่ทาปูโคเกโคทาปูบูรูทาปูฟินนี่นะครับสุ่มกาชาทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงในตัวแมงกะพรุนด้วยเจ้ายุงนะฮะนะครับ แล้วก็บอสโลกครับที่เป็นแมงสาบเนี่ยก็เก็บชิปนะครับสะสมมานะฮะ แล้วก็ตัวไฟฟ้าเนี่ยก็สุ่มกาชาเหมือนกัน แล้วก็คาเรเซล่าก็สุ่มกาชาคาตาน่าเนี่ยหาจับในเขตจับระดับสูงได้นะครับ ส่วนกัตลอดนะครับกัตลอดมีซื้อในร้านค้าได้นะครับ แล้วก็โซโซโลอาร์คนะครับร่างเล็กก็สุ่มกาชานะครับมาเกน่าเนี่ยมีกิจกรรมนะฮะ ซิวานี่ก็กิจกรรมมาชาโดกิจกรรมนะฮะสุ่มกาชาเนาะ แล้วก็ตัวม่วงๆก็ สุ่มกาชานะครับกิจกรรมนะฮะเซราวาล่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวซินเดะซินเดะ ตัวตลกไฟนะครับ รวมถึงเกงโคงะบอลนะครับ ก็หาสุ่มกิจกรรมได้ส่วนไอ้มังกร คอมโมโอเนี่ยก็เป็นพวกกิจกรรมนะจะมีให้แลกจิตวิญญาณมาเกน่านะครับก็ต้องเป็นกิจกรรมนะมิวทูก่อนเนี่ยก็ต้องเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับใช้ห้าร้อยเศษชิปเลยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีพูเทล่าร่างโครงกระดูกนะก็เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนแล้วก็มีไอตัวหมาเนี่ยก็เป็นกิจกรรมเหมือนกันอีวาคริสตัลกิจกรรมโฮโอเนี่ยสุ่มกาชานะครับทำกิจกรรมสุ่มก็ได้มาเหมือนกันนะฮะทั้งหมดทั้งมวลครับอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของอ่ากิจกรรมนะครับสุ่มสิบครั้งอะไรประมาณนี้ตามกิจกรรมแต่ละวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะก็มาเช็คกันดูได้นะครับว่ารอบไหนเป็นของตัวอะไรนะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่สำคัญเลยที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้ไปนะฮะ ถ้าเกิดเป็นโปเกมอนที่หาจับตามเขตจับระดับสูงระดับต่ำได้เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวไปจับเอาดีกว่า ส่วนโปเกมอนนะครับที่สุ่มกาชานะครับ สุ่มกาชาโดยที่ไม่ได้ผ่านกิจกรรมหมุนสิบครั้งเนี่ย ก็จะแลกมาก็ได้นะ เพราะว่าโอกาส drop มันก็จะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ไอ้กิจกรรมที่มันหมุนสิบครั้งที่มันมาแต่ละวันเนี่ย วันจันทร์เป็นตัวหนึ่งอังคารตัวหนึ่งพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าคุณแค่มีเพชรนะฮะหรือมีบัตรฟักไข่เนี่ยคุณก็สามารถที่จะสุ่มแล้วก็ได้รับมันไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ แบ่งแยกกันดูแล้วกันว่าตัวละครที่เราอยากจะได้เป็นเป็นแบบไหนนะ แน่นอนสิ่งที่มันได้แน่ๆครับอย่างที่ผมบอกก็คืออ่าเขตจับได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ หมุนสิบครั้งนะครับสุ่มกาชาสิบรอบนะฮะอันนี้คือได้แน่ๆถ้าเกิดเรามีเพชรพอส่วนที่บางตัวที่มันสุ่ม กาชาโดยที่ไม่ผ่านกิจกรรมอะไรก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ส่วนตัวที่มันผ่านกิจกรรมพิเศษอ่ะอย่างเช่นมิวทูเกราะพวกนี้ฮะจิตวิญญาณมาเกียนหน้าตัวโครงกระดูกโพเทล่าอีวาคริสตัลอะไรพวกนี้อ่ามันจะต้องผ่านกิจกรรมพวกแลกเปลี่ยนซึ่งอ่าไอเทมที่มันใช้แลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับพวกเศษชิปเอยฟักทองเอยอะไรพวกนี้ซึ่งอ่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยโอกาสที่จะได้มันมาเนี่ยค่อนข้างยากยากมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยนะฮะ ต้องเป็นพวกสาย วี ไอ พี สายเติมเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้มันมาอย่างง่ายๆนะอย่างผมเองเนี่ยผมเล่นสายฟรีผมเก็บชิปเนี่ย ห้าพัน เศษชิปเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะเป็นหลายเดือนเลยกว่าจะได้มาแล้วก็ต้องรอกิจกรรมด้วยว่ามันจะมีช่วงสัปดาห์ไหนนะเพราะฉะนั้นนะครับผู้เล่นฟรีผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมแนะนำให้แลกตัวที่หายากดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจิตวิญญาณมากินน่านะครับมิวทูเกาะปูเตล่าร่างโครงกระดูกนะฮะหรือไม่จะเป็นอีวาคริสตัลก็ตามนะครับ ไอ้พวก โปเกมอนพวกนี้นะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ผู้เล่นหน้าใหม่ควรจะมีไว้เลยดีกว่านะฮะเพราะว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้สะสมเพชรได้ของได้อะไรเองเดี๋ยวเราก็จะสามารถหาตัวอื่นๆได้เองนะครับตามกิจกรรมแต่ละวันอยู่แล้วนะแต่พวกตัวที่ผมบอกไปเนี่ยตัวท้ายๆเนี่ยคือโอกาสยากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่และ วี ไอ พี ศูนย์นะก็อยากจะแนะนำนะครับให้มาแลกไอ้พวกนี้ดีกว่านะฮะซึ่ง ไอ ดี ผมเองเนี่ย ไอ ดี หลักที่ผมเลือกให้เนี่ยก็จะเป็นมากิน่าจิตวิญญาณแล้วก็มิวทูเกาะนะครับแล้วก็เป็นอีวาคริสตัลเนาะซึ่งสามตัวเนี้ยมันหายากมากนะครับถ้ามีครอบครองเนี่ยโคตรเทพเลยนะฮะผมก็อ่ะแนะนำประมาณนี้นะฮะส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เลยนะฮะแล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับแล้วก็ความชอบของโปเกมอนตัวนั้นของแต่ละคนเนาะก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกม Poke Saga นะครับใน patch ล่าสุดเลยแล้วก็กิจกรรมล่าสุดเลยนะครับโอเคก็ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ